สุขที่สุดของปีที่ผ่านมา ก็คือ
ลุ้นที่สุดนี่ก็คือตอนที่ผ่าก้อนโชคดีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ผมแบบคิดว่ามันต้องมีอะไรข้างใน แล้วผ่าเข้าจริงๆแล้วมันก็มีจริงๆนะครับ เขียวแบบสุดยอดนะครับ ตอนนี้ก้อนโชคดีกำลังแกะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือทำเป็นของสวยๆให้ทุกท่านเลยนะครับกำไลประคำแหวนและอื่นๆ ถ้าทำได้นะครับ ก้อนโชคดีจะเป็นก้อนที่สร้างชื่อให้กับผมและประเทศไทยเลยนะครับ
การผ่าก้อนหยกเนฟไฟรต์6ตันนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมไปเลือกด้วยตัวเองนะฮะจากที่แทบจะเรียกได้ว่าหน้าเหมืองเลยก็ได้นะฮะที่แคนาดานะฮะตอนนั้นผมไปอยู่ประมาณเกือบ1อาทิตย์เต็มนะแล้วก็ไปนั่งไปส่องเลือกแบบหยกเป็นหลายๆร้อยก้อนเลยนะฮะแล้วก้อนเนี่ยเตะตามากเพราะว่าอันแรกแน่นอนเรื่องขนาดนานๆทีนะฮะไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราไปเลือกก้อนหยกเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นก้อนหยกขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะ อันเนี้ยถือว่าเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดก้อนหนึ่งก็ว่าได้ตั้งแต่ที่ผมไปเลือกซื้อหยกจากแคนาดานะฮะ6ตันกว่า ตอนต้นปีเราก็ยังไม่มีไอเดียเลยนะฮะ เราก็ยังแบบคุยกันไปคุยกันมาจะแกะเป็นอะไรดีเป็นพระดีไหมนะฮะ จนหลังสุดนะฮะมีโอกาสนิมนต์นะฮะครูบาเทืองนะครับเข้ามาที่บ้านนะฮะท่านก็เอามือจับหยกก้อนนี้นะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็ตัดสินใจได้เหมือนว่าตกลงกันในครอบครัวตัดสินใจได้ว่าหยกก้อนนี้เราตั้งใจนะฮะที่จะนำไปถวายวัดบ้านเด่นนะฮะให้ครูบาเทืองเราจะแกะสลักเป็นพระพุทธรูป พอปอกเปลือกแรกๆเนี่ยโอ้โหเริ่มเห็นรอยใหญ่ๆนี้แบบใจหวิวเลยนะฮะแต่พอปอกไปปอกมาปุ๊บเนี่ยรอยเริ่มหมดท้ายที่สุดตอนนี้เนี่ยผ่าออกมาแล้วแกะสลักใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้องค์พระหน้าตัก 42 นิ้วเขาเรียกว่าลุ้นยาวนานมากๆผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะฮะสำหรับการลุ้นในครั้งนี้
เหมยได้บอกกับตัวเองเสมอว่าเราโชคดีที่เราได้ทำงานในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ทำงานในสิ่งที่เราเติบโตมา ยังมีโอกาสที่ได้มีโครงการทำทันที อย่างที่พี่เคยทราบโครงการทำทันทีของ Jade for You บางที คิดเมื่อคืนโครงการเรารันเลยวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นปีที่ผ่านมาเรามีโครงการทำทันทีด้วยความบังเอิญอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะช่วงมีนาคมที่เรามีการถวายแม่พระรอดมณีหยกดำ การเกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็คือจากที่เรามีการผลิตพระรอด ในไลฟ์หนึ่งมีการพูดคุยว่าเราจะไปปลุกเสกที่ไหน พี่ในไลฟ์บอกว่าไปเลยไปที่วัดมหาวันที่นั่นเป็นต้นกำเนิดของพระรอดพอไปถึงที่วัดแล้วณตอนนั้นก็คือว่าวัดก็ยังเป็นวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่ แต่ก็ไม่มีผู้คนเลย ก็เลยตกใจว่าเอ้ยทำไมวัดเก่าแก่ขนาดนี้มีประวัติความเป็นมาที่ สวยงามขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครไปเลยที่ว่าบังเอิญหรือธรรมะจัดสรรไม่ทราบนะคะเรามีก้อนหยกสีดำที่มีสีคล้ายๆกับแม่พระรอดองค์จริง จึงเกิดโครงการแม่พระรอดมีหยกดำที่ทำการถวายในช่วงวันที่ 27 มีนาที่ผ่านมา
พี่น้องชาวหยกเอาไปเป็นหลายสิบคนนะครับ แล้วก็ได้แห่แม่พระรอดหยกดำนะครับ รอบเมืองลำพูนนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินรอบลำพูน แล้วก็พี่น้องประชาชนลำพูนออกมาต้อนรับกันหนาแน่นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เราฝากไว้กับแผ่นดินไทยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพระหยกที่ทำมาจากหยกดำนะครับ นี่คือองค์แรกเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่คู่พี่น้องชาวไทยไปอีกนานเท่านาน
คงไม่ใช่เป็นสถานการณ์อันใดอันหนึ่งนะฮะแต่คงเป็นการทำคอนเทนต์แล้วก็การที่มีโอกาสที่มาไลฟ์มาพบปะพูดคุยนะฮะตลอดทั้งปีเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เปิดกล้องไลฟ์นะฮะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเหมือนนักกีฬาที่แบบเรา train มาแล้วเรามีโอกาสลงไปแข่งในสนามนะฮะดังนั้นการเปิดกล้องมีโอกาสได้ไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกเหมือนมีความสุขนะฮะมีโอกาสได้พูดคุยนะฮะพี่ๆหลายๆท่านดูแล้วแล้วก็มีความสุขก็ถือว่าเป็นความสุขไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะฮะในส่วนของทีมงานด้วยทุกคนที่ได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ดีๆออกมานะฮะ
ไม่กี่วันที่ผ่านมามีเด็กอายุ 14 เข้ามาแล้วก็ใส่ Sis Collection แล้วเขาก็ภูมิใจมากเขาใส่ด้วยความสุขแล้วเขาใส่ด้วยความมั่นใจเขาบอกว่าเขาชอบ collection ของพี่มากเลยตรงนั้นคือที่สุดค่ะคือกว่าจะลงงานได้ใน Sis Collection แต่ละ collection เหมยได้คัดสรรเกรดคุณภาพหยกที่ดีที่สุดเนาะมาลงแล้วก็จุดหลักก็คือว่า hashtag ของ Jade for You ก็คือใครว่าใส่หยกแล้วแก่ วันนั้นที่น้องเขาเดินเข้ามาแล้วใส่ collection Sis Collection แล้วภูมิใจแล้วก็ยิ้มหวานน่ะตรงนั้นน่ะคือเราทำแฮชแท็กนั้นได้ตรงตามที่เราตั้งใจเรียบร้อยแล้วตรงจุดนี้คือถือว่าเป็นที่สุดค่ะผลงานที่ออกมาแล้วทุกๆท่านชื่นชอบ สมาชิก ครอบครัวหยก Jade for You ที่มีอีกชื่อหนึ่งที่คุณไม้เพิ่งตั้งให้ว่าสมาชิกหน้าหยกนะคะ พี่ๆไม่ใช่หน้าม้าค่ะ แต่พี่ๆเป็นครอบครัวหยก
Jade for You มาไม่ถึงตรงนี้แน่นอนนะฮะถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจนะฮะของครอบครัวหยกทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามกันมาไม่ว่าจะเป็น top fan รุ่นแรกๆนะฮะที่ติดตามตอนเราเริ่มทำ Facebook เมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนนะฮะหรือว่าหลายๆท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะฮะที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะแล้วก็คลิกให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์นะฮะหรือว่าหลายท่านมีโอกาสเข้ามาพบปะพูดคุยกันที่บ้านหยกสารสินของเรานะฮะ
ในปีที่ผ่านมากับความที่สุดในหลายๆกิจกรรมนะคะกับความประทับใจไม่ว่าจะ โหดที่สุด มีความสุขที่สุด ประทับใจที่สุด จะขาดไม่ได้ก็ถ้าไม่มีสมาชิกครอบครัวหยกนะคะที่มามีหนึ่งในส่วนร่วมนะคะที่ทำให้กิจกรรมเหล่านี้ มันเติมเต็ม และมัน complete นะคะ
นี่คืออีก chapter หนึ่งอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์หยกเมืองไทยนะครับที่ทุกคนได้ร่วมกันสร้างกับเรานะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ผมเชื่อได้ว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะถูกจารึกไว้นะครับ ชาวต่างชาติมาเมืองไทย คนจีนมาเมืองไทย จะต้องเห็นคนไทยใส่หยกทั่วประเทศครับ
ขอบคุณที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆกัน และเราก็จะร่วมกันสร้างที่สุดของปี 2022 ร่วมกัน เราพบกันปีหน้าปี 2022 ค่ะ